มาอีกแล้วนะครับ อีกคลิปหนึ่งเนาะ หลังจากที่ได้ย่างเข้ามาในตัววัดของพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับ ที่จังหวัดนครพนมนะครับ ได้เข้ามาแล้ว เมื่อกี้ก็ได้กราบไหว้สักการะพระธาตุพนมไปแล้วนะครับ ทีมงานปลาดุกกุยนะครับ ทีมปลาดุกกุย ตอนนี้พี่อาจูกำลังไหว้นะครับ เดี๋ยวผมสิขออนุญาตพาย่างรอบพระธาตุนะครับ เดินชมรอบพระธาตุนะครับ อาจสิบ่ได้แพนกล้องขึ้นไปสูง เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในตัวของไอ้ตัวพระธาตุ ตัวรอบพระธาตุนะครับ เพราะว่ามุมกล้องหรือว่าระยะของกล้องมันอาจจะบ่ได้ชัดนะครับ อาจจะเห็นชัด แต่ว่าอาจจะบ่ได้เห็นองค์รวมที่ชัดเจนในตัวของพระธาตุนะครับ สวย มื้อนี้ท้องฟ้าสวยแฮง มีบางจุดทรงครึมๆ มื้อนี้บ่มีแดดนะครับ ลม เหมือนฝนจะตกนะครับ แต่ว่าท้องฟ้านี่ยังโล่งแจ่มใสเลยครับ แต่ว่าอีกมุมหนึ่งเฮานี่ทรงเป็นฟ้ามืดๆ ดำๆ เหมือนฝนจะตกนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยทีมงานเฮาก็สิได้ต้องไปหาที่พัก เพราะว่าพี่ฟุกกับน้องกดยังไม่ได้พัก ยังไม่ได้นอนเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืน เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาต้องเดินทางไปงานที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ นครพนมสุรินทร์คือไกลมากนะครับ 350 กิโล 350 กิโลไกลนะครับ ซึ่งโชเฟอร์ทั้งสองคนยังบ่ทันได้นอนนะครับ ถามว่าผมขับรถได้บ่ ก็ขับได้นะครับ แต่ว่าก็คือว่าแหละครับ ผมเป็นคนที่ขับรถบ่ค่อยทนปานใด ยิ่งถ้าเจ้าของรู้สึกว่าบ่สำบาย หรือว่าร่างกายบ่ได้แข็งแรง บ่ได้เต็มที่ ผมสิเป็นคนที่เหนื่อยไวนะครับ ขับรถสิบ่ค่อยทนปานใดนะครับ บ่คือน้องกด บ่คือพี่ฟุกนะครับ แต่ว่าก็โชคดีที่ว่าเจ้าของยังขับเป็น พอได้สับเปลี่ยนกันยามอ้ายเพิ่นบ่ไหว ยามน้องบ่ไหวนะครับ พอได้ซอยๆ กันนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่นะครับ อันนี้คือพระธาตุอีกด้านหนึ่งนะครับ คือตัวรอบพระธาตุก็สวยงาม สำหรับพี่น้องที่เคยมาแล้วนะครับ อาจสิบ่ได้มาโดนแล้วที่บ่ได้มาก็ โอ้ มีโอกาสก็แวะมาเด้อครับ มีหลายอย่างที่น่าสนใจมากในตัวของวัดพระธาตุพนมนะครับ สำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้เคยมาคือผมเนี่ย เทื่อแรกก็สิดูตื่นเต้นจักหน่อยเนี่ยนะครับ แต่ก่อนนี่ตามผนังโบสถ์ ผนังวัดจั่งซี้นะครับ นำวัดบ้านเฮาก็สิมีจั่งซี้แหละครับ แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยเจอนะครับ ถ้าไม่ใช่วัดที่มีนักท่องเที่ยวที่มีคนเข้ามาบ่อยๆ เฮาสิบ่ค่อยได้พ้อกับบรรยากาศอิหยังแบบนี้สักเท่าใดนะครับ โอ้ พี่น้องเฮาแหมครับ หลั่งมากราบไหว้ แดดก็ออก แต่ว่าฝั่งพุ้นครึ้ม <laughs> นักท่องเที่ยวหลาย มีทั้งชาวไทย ชาวต่างชาตินะครับ ที่ทยอยมากราบไหว้สักการะตัวของพระธาตุพนมนะครับ ทำไมผมรู้สึกว่าผมสนใจ ผมสนใจหม่องนี้อีหลีครับ อันนี้คือผมบ่ได้เว้าย้อนว่าอันของถ่ายคลิปแล้วเว้าให้มันดูอันนั้นซื่อๆเด้ครับ คือถ้าเว้าตามความจริงได้ขวัญชยางกูรนี่ครับผมตัวผมเองที่เป็นคนที่บ่ค่อยตื่นเต้นกับอีหยังที่เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ในวัดนะครับว่าสิเป็นตัวพระธาตุหรืออีหยังก็ตาม ถามว่าผมเบิ่งแล้วผมนั่นบ่ผมเบิ่งซื่อๆครับผมบ่ได้รู้สึกตื่นเต้นหรือบ่ได้รู้สึกแบบสนใจ แต่ว่าผมมาวันนี้ผมรู้สึกว่าผมสนใจในตัวพระธาตุพนม หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมเคยได้ยินเรื่องราวเคยได้ฟังได้เห็นมาได้ฟังนะครับได้ชมอาจจะเป็นช่องทางออนไลน์จากโทรศัพท์อิหยังมาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเห็นของแท้เมื่อเรามาได้มีโอกาสได้มาเห็นแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วผมเป็นคนที่แปลกคือผมบ่ได้มากราบไหว้แล้วแบบขอพรอย่างเดียวผมเป็นคนที่สนใจในรายละเอียดของตัวพระธาตุนะครับว่ารายละเอียดมีรูปภาพอิหยังผมเป็นคนที่มักสงสัยไหมครับสงสัยว่าตัวพระธาตุนี่มีการออกแบบหรือการก่อสร้างแบบใดเป็นหยังเพิ่นคือออกแบบเล่นกับอิฐไอ้ตัวแดงๆนี่ครับข้างล่างนี่สามารถเป็นรูปลายเหมือนอยู่ในเมืองสวรรค์นะครับเป็นตัวของเทพธิดาเทพบุตรที่อยู่เทิงสวรรค์
แล้วเพิ่นบอกว่าย่างให้ครบสามรอบแม่ได้มาแล้ว
บ่
เออ
เอาผมได้รอบนึงแล้ว
พี่ก็ได้รอบนึงอะ
เอานี่พอดีเลยขออนุญาตพาพี่น้องนะครับย่างรอบตัวของพระธาตุพนมถือว่าผู้ใดที่บ่ได้มาก็ถือว่าเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ได้ย่างนำกันนะครับ
เอาบ่ได้เอาดอกไม้มาเขาถวายเป็นปัจจัย
ได้
ค่าไฟกันแล้วกัน
คือขออนุญาตนะครับถ้าผู้ใดที่บ่ได้มาก็ถือว่ามื้อนี้ได้มาย่างรอบพระธาตุนำผมนะครับเอาอันกดกับอันไอ้ฟุกอยู่ไสไปใส่ข้างนอก
ไปแล้ว ไปทานอยู่รถไป
โอเคเดี๋ยวผมเดินครบ3รอบเนี่ยก็สิขออนุญาตออกไปนะครับเดี๋ยวอ้ายเพิ่นก็ส่งสิอยากพักอยากผ่อนแล้วนะครับมื้อนี้เราก็มีโอกาสได้มากราบมาไหว้แล้วก็ดีใจนะครับรอบ2แล้วนะครับขออนุญาตเดินเร็วจักหน่อยได้ครับบ่ฮู้ว่ามันสิลายตาบ่นะครับนี่นะครับผู้เพิ่นมาเพิ่นก็เป็นด้วยความศรัทธานะครับต่อให้เฮาสิมาลำบากปานใดนี่มีโอกาสได้มาดีใจเบิดนะครับนี่เห็นตาเห็นเพิ่นมากราบมาไหว้นะครับมามื้อนี้ก็ขอให้ลูกหลานนะครับทีมงานปลาดุกกุยนะครับประสบความสำเร็จร่ำๆรวยๆปังๆร้องเพลงม่วนๆก้องกังวานถูกใจแฟนคลับแฟนเพลงให้เพิ่นมักเพิ่นชื่นชอบนะครับ โด่งๆดังๆปังๆทุกผู้ทุกคนแล้วก็ขอให้ครอบครัวสมาชิกญาติพี่น้องของ ทุกคนนะครับของทีมงานปลาดุกกุยและก็ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวนะครับร่ำๆรวยๆเฮ็ดหยังก็ขอให้สำเร็จลุล่วงนะครับดังสมมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านนะครับมื้อนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนพี่น้องทุกคนนะครับขอพรตัวของพระธาตุพนมนะครับอวยพรให้พี่น้องให้แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับจงมีความสุขประสบความสำเร็จทุกท่านครับ
มันก็เริ่มมีมาบ้าง
เอาคือเว้าเก่งแต่คลิปนี่
พี่บอก
ผมนี่
อ๋อพี่
<laughs> เอาอีกรอบนึงพี่ปะ
อีกหนึ่งรอบ
เต็งเลยพี่เรียนย่างจักรอบแล้ว
นี่นะ
โอ้พี่ก็ย่างเสาะซ้ำผมเนาะ ขออนุญาตอีกรอบนึงก็จะจบคลิปพอดีครับพี่น้อง
ตอนมาอ่านอันนี้มันก็นั่น ที่ได้มาเห็น ที่ไหน
New supermarket
อื
I got money and ผมอ่านในอยู่ผมแปลบ่ออก
ม แม่ครับอัน คลิปที่มาอันคอมเมนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษผมบอกเปิด รบกวนนะครับ เบิ่งคลิปผมก็บ่ค่อยเป็นครับ เบิ่งคลิปให้เป็น โอ้
มันแปลได้แค่บางคำแต่ว่ามัน
อืม ชูใจ
ผม
หักที่มีเดี๋ยวก็มีครับผม ครับผมเนี่ย เดี๋ยวก็มีครับผมพี่เปาก็บอกตลอดว่าบ่ต้องเร่งบ่ต้องรีบบ่ต้องเร่งมันก็ขึ้นอยู่กับ เจ้าของแล้วก็ขึ้นอยู่กับ
ทำไมผมชอบอันนี้
ผลงานขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างครับ ผมก็สิเฮ็ดงานผมให้มันดีที่สุดครับ สวัสดีแม่ เอ่อ พานินีนะครับกดติดตามช่องแม่ลำเพลิน OFFlClAL ครับ อาจจะเขียนบ่ถูก อาจจะเขียนบ่ถูกเนาะ แคปชั่นผมก็แคปชั่นผมแล้ว
ครบแล้วนะครับพี่น้องเรียบร้อย3รอบนะครับมีโอกาสได้มาเดินรอบพระธาตุพนมแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับถ้ามีโอกาสมาอีกก็สิได้อัพคลิปถ่ายคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ไหว้ได้สักการะตัวพระธาตุพนมนำกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวทีมงานปลาดุกกุยจะขออนุญาตไปพักผ่อนนะครับเพื่อสิได้ทำงานต่อในมื้อแลงนะครับก็ ขอให้ทุกท่านนะครับจงมีความสุขครับประสบความสำเร็จมั่นๆปังๆทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
บ่ได้ทำบุญ ไม่ข้างนอกว่ะ